ไป
ออกมาตัวเหรอ
เอาขึ้นกัน
เฮ้ยมันพุ่งชนอยู่สองตัว
มันตีรถนะ
เร็วเร็วเร็วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เฮ้ยเสียขึ้นไปอยู่อ่ะ
โอ้บาดเลยวะ มันสิจก เขียวมันไม่ยาวเลย มันประคออยู่เลย
โอ้โห ปลาสองตัวเลยเมื่อกี้
มันออกเลยเอาตัวเดียว
กำดีๆเลยโอ้ยกูฟังคุณเฮ้ยขึ้นมาเร็ว
ฟอดกันบ่
มันขึ้นฟังแล้วเออเออมันขึ้นฟังแล้วเฮ้ยขึ้นมา
สองตัวเมื่อกี้ดิ
ไปวานโพเอาโหเลย
หางไง
เห็นไหมเห็นไหม
กำลังบอดกำลังบอด
มาเด้อคนเอ้ย
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นเก่าเลย
มันพอ หัวมันดิ่งเลยเดียว
ไม่เร็วๆไปกวมไปกวมเพื่อนมันขึ้นไม่หันมันนะ นี่บอกแล้ว
อืมตำแมงเตะตำบนหน้าผากเว้ย
สี่เป้าบ่เคยพลาด สี่พลาดจังใดสี่เป้าแม่นกันด้วย
หน่อยกูนี่อยู่
โอ้ยปลาตัวสำนียังเหือดเหียมสองตัวหนึ่งส้น
บ่มือมันบาดที่ มาเด้อควันเด้อ โชว์หน่อยโชว์หน่อยอาจารย์
สองตัวหาไม่เจอไปไหน
อืม
นี
มาแล้วมาแล้ว
ผมผมเมื่อกี้ผมว่าสองตัวแหละ
่ นี่
อย่าว่าวิ่งป่าได้อย่าปล่อย
โอเคบ๊ายบายครับ
เอา กระสอบมา
รู้ผลรู้ผล